Welcome back to Super Champ, ladies and gentlemen. Ready to head straight into fight number one this evening. The first fight in our four-man tournament series by Thai Wasadu. Let's meet the fighters. นักชกท่านแรกครับ จากประเทศตุรกีครับ He stands 172 centimeters tall, 23 years of age, with a record of 35 fights, 26 wins. Please give it up for Omar Semet. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 18 ปีครับ จากขอนแก่นประเทศไทย สูง 170 เซนติเมตรชกมาแล้ว 43 ไฟต์ชนะ 31 ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับกล้าศึกเวเดอร์มวยไทย from Thailand. และเชิญกรรมการของคู่นี้ครับ คุณทวัชชัยทองเลด
สวัสดีครับ สถานีโทรทัศน์ช่อง 8 King of Fighting Sport นำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน 2565 ครับ ผมมรุตคงประดิษฐ์และคุณเชื้อชัยในรายการทำหน้าที่บรรยายครับ
เปิดหัวคู่แรกเป็นมวยรอบไทยวัสดุนะครับ พิกัดที่ 64 กิโลกรัมครับ 18 ปีเท่านั้นครับเด็กคนนี้ เป็นดาวรุ่งดาวโรจน์ที่กำลังร้อนแรงขึ้นมาครับนี่ก็คือกล้าศึกเวนัมมวยไทยนะครับ 170 เซนติเมตรจากจังหวัดขอนแก่น เดี๋ยวติดตามครับ
วันนี้รับรองสนุกแน่นะครับศึกมวยรอบไทยวัสดุ Four Man Tournament Series ครับ
ครับ
นี่เป็นสายที่ 2 เป็น EP ที่ 2 นะครับพิกัด 64 กิโลกรัม คู่ชกของกล้าศึกวันนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพชรฆาตจากแดนไก่งวงครับโอมาเซเมตครับจากประเทศตุรกี
หน้าตาหล่อเหลาครับ
วัย 23 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรครับมาจากค่ายภูเก็ตสิงห์มวยไทย
ต้องขอบคุณไทยวัสดุนะครับศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครับ ครบเรื่องบ้านถูกและดีที่ไทยวัสดุ รวมทั่วประเทศ 61 สาขาครับสาขาล่าสุดก็ที่จังหวัดชัยภูมิครับ เดี๋ยวดูคู่แรกนะครับ อะไรก็เป็นไปได้หมดครับกับ Muay Thai Super Champ แม่ปีกองสดๆนี่มันเร้าอารมณ์ครับคุณมารุตครับ มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ปีกอง เป็นเอกลักษณ์เป็นวัฒนธรรมไทยครับ มองไปถึงการแต่งกายของนักมวยครับมงคลผ้าประเจียดแองเกิลนี่อยู่ สวมอย่างถูกต้องนะครับ
EP ที่แล้วครับนักมวยจากฮังการีไปรอชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะครับก็คือแพทริกซาน่านะครับ วันนี้มาดูกันครับ2คู่ครับใครจะได้เข้าไปชิงชนะเลิศกับแพทริกซาน่าเดี๋ยวทราบกันครับ
ห่างกัน2 เซนครับคู่นี้ หน้าที่ของอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับบนเวที
รางวัลพิเศษจากบริษัทไทยนครพัฒนานะครับยังรอแจกอยู่ทุกสัปดาห์นะครับ ถ้าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับทำได้แอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปแล้วครับ30,000 บาทครับ
ขอบคุณคุณวินัยวีรพุทธชงนะครับผู้ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทย ทีมงานภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับมุมน้ำเงินขึ้นไปบริกรรมคาถาให้กับทางด้านโอมาไปดูครับ จะใช้ครบ3ยกหรือเปล่าครับ3ยกยกละ3นาทีพัก2นาทีครับโดน1นับเสีย1แต้ม อาวุธล้วนๆครับสังเวียนนี้ไม่มีเกมการพนันเจือปนครับแม่วันนี้สีสันหน้าจอสดใสสบายตาเหลือเกินครับ
ไฟล่าสุดของกล้าศึกนี่น็อกยาซินเบนกาซี่มาแล้วโอ้ยเกี่ยวก้านคอเลยครับโอมาเซเมต
โอ้ย เอาแล้วครับ เอาแล้วอ้าวคืนเหมือนกันครับ
อ้าวเกี่ยวคืนอีกโอ้โห
แม่ เครื่องติดเร็วครับเครื่องติดเร็วครับแบบนี้
น่าจะได้ดูของดีเลยครับ
โดนลูกคมนี่ไม่ได้ครับมันเสียเหลี่ยมลูกกำนันหมดครับต้องเอาคืนครับเด็กจากขอนแก่น กล้าศึก
โอ้โหถ้าทำได้นี่แอนเดอร์ซินมอบให้เลยนะครับ 10,000 บาทครับ น็อก2รอบก็รับไปเลย 20,000 นะครับ
จัดไปครับ7คู่ครับเอาเลยครับเต็มเต็มครับ
แม่ยิงขวาตรงไม่ถึงครับกล้าศึก อย่าลืมนะครับมวยรอบครับน็อกก่อนก็เข้าไปรอก่อนครับไม่ต้องเหนื่อยเยอะครับคุณเชื้อชัยครับ
ได้พักก่อนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าประเมินคู่ต่อสู้ต่ำครับชาวต่างชาติ รายการนี้หินหินทั้งนั้นครับ ไม่ใช่รายการเตะฝรั่งโชว์อ้าว ผลงานของสมนึกพัฒน์บุรีครับ โปรโมเตอร์ วิสัยทัศน์ดีมีความซื่อสัตย์ตัดลำตัวอ้าว
ยังไม่เป็นไรครับเจอลำตัวเข้าไปครับกล้าศึก กำลังจะหาทางสวนด้วยแข้งขวาโอ้โหตัดลำตัวคืนด้วยครับ
มาที่นี่ไม่ต้องคุมไม่ต้องออมไม่ต้องดึงเชงครับภาษามวยออกได้ออกเลยครับ ยิ่งเป็นมวยรอบนี้น็อกยกแรกก็สบายครับได้พักยาวครับ ใช้ให้ครบครับมาสังเวียนนี้หมัดเท้าเข่าศอก
เกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาครับแรงครับแข้งของโอมาเซเมต นี่ไฟหลังก็ชนะนักมวย ตุรกีด้วยกันนะครับที่ประเทศตุรกีครับ
แม่หน้าตานี่หล่อเหลาคมสันทีเดียวครับทางด้านโอมา
โอ้ยปักศอกครับดึงหลบทันครับแม่จะกระโดดเข่าลอยครับ
ซ้ายไม่ถึงนะครับ จะเล่นท่ายากซะแล้วครับทางด้านของกล้าศึกหัวลำตัว
ต้องขยับนิดชิดในหน่อยครับจะได้โดนเป้า
ฟิตซ้อมอยู่ที่เวนัมมวยไทยพัทยานะครับ ทางด้านของกล้าศึกดิสเบรกไว้
โอมาเซเมตก็อยู่ด้วยนะครับภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับจังหวัดภูเก็ตครับ โอ้โหจะต่อยตัวครับดึงตัวหลบครับอ้าวแม่ เล่นช่วงล่างครับมีเซมีเป๋ บวกหมัดไปแล้วครับโดนแล้วยังไม่เป็นไรครับโอมาเซเมต แม่หันมาจิ้มลำตัวครับดูโอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าไปรอรับนะครับ อย่าไปนึกว่าเล่นกล้ามท้องแล้วแข็งแกร่งนะครับ จุกได้ครับตัดสีข้าง ซี่โครงอ่อนๆโดนหมัดคืนโอมาพยักหน้าครับ พยักหน้าต้องจัดครับกล้าศึก จิ้มไปอีกทีหนึ่ง แข้งกำลังบอกว่าแข้งไปไหนครับ ดูยังเกร็งๆดูยังคุมอารมณ์ ไปเรื่อยๆก่อนนะครับมีเชิญชวนครับ พยักหน้าครับโอมา
ยิงขวาไม่ถึงครับ ผ่านยกแรกครับพักกันสักครู่หนึ่ง กลับมาที่เดอะบาซาเธียเตอร์รัชดาภิเษกนะครับกับศึกมวยรอบไทยวัสดุ Four Man Tournament Series EP 2นะครับในพิกัด 64 กิโลกรัมครับ นี่เป็นคู่แรกนะครับกล้าศึกกับโอมาเซเมตจากตุรกี โอ้กระโดนกันไปคนละตุบ2ตุบแล้วครับมีริ้วรอยนิดหน่อยครับโอมาเซเมตบริเวณหน้าผาก ไปชมภาพช้าเลยครับ
ดูครับทักทายเต็มกกหูเลยครับ เผลอไม่ได้ครับกาดตกวลีนี้ยัง มีสำแดงนิดอยู่นะครับนี่เอาคืนครับ แม่เหนียวคืนเหมือนกันครับกล้าศึก พี่ทำได้น้องก็ทำได้ครับแม่ ช็อตสวยๆนะครับต่างคนต่างสาดแข้งยาวๆเฉี่ยวขนจมูกไปครับลูกนี้
แม่จะปักศอกนะครับดึงหลบทันนะครับทางด้านของกล้าศึกครับ โชว์สายตาแล้วจะกระโดดเตะครับ โอ้มาเซเมตก็นกรู้เลยครับดึงตัวหลบทันเหมือนกัน แฮ่ลูกนี้ครับ เสียเหลี่ยมนิดหน่อย โอ้โหโดนลำตัวนี้อย่าไปล้อเล่นนะครับเหมือนที่คุณเชื้อชายบอกครับบางทีความจุกความเสียบมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยครับ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับไทยวัสดุครับศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครับครบเรื่องบ้านถูกและดีที่ไทยวัสดุ ลุ้นกันต่อครับยก2น่าจะรุนแรงเข้มข้นแล้วก็ถี่ขึ้นแล้วครับยกนี้
โอ้โหจะต่อยหมัดนะครับโอมาเซเมต อ้าวแล้วครับแม่จะขึ้นก้านคอแล้วครับทางด้านของกล้าศึก
นั่นแหละครับ
ต้องกล้าโอ้โหตัดลำตัวเสียงดังจริงๆครับ
ทักษะพื้นฐานการใช้แข้งของกล้าศึกนั้นดีอยู่แล้วครับ เอาครับลดความกดดันแล้วครับยกแรกเหงื่อเริ่มซึมแล้ว ยกสองนี่แหละครับอย่างที่เห็นแล้วครับ ไม่ต้องคุยเยอะครับถูกใจไปต่อครับกับช่อง8มันอย่างนี้มาแล้ว ครับเมืองมวยด้วยครับขอนแก่น เมืองคนดังเมืองนักกีฬาตบซ้ายวางซ้าย
โอ้โห
ค่อยๆมาครับ
มาเป็นปืนชุดเลยครับตอนนี้ครับทางด้านของกล้าศึกครับออกทันหรือเปล่าครับทางด้านโอมาเซเมตรับอย่างเดียวโอ้โหบัดขวาครับ โดนเต็มหน้าน้ำกระจายขวาอีกทีหลบได้
โอมานี่ไปเงื้อไปง้างไม่ได้เลยครับ ออกเลยครับไปง้างไปเงื้อนี่แม่จังหวะมวยเขาเห็นหมดครับ
ก็คงคิดจะขอที่เดียวเลยครับโอมาเซเมตเอ้าแม่ได้บัดขวามีเป๋ครับกล้าศึกโอ้โหโดนบัดขวาตามเข้าไปหน้าแหงนหน้าหงายครับ
เอาแล้วครับ โดนตบขวาไป2ทีครับ
โอ้ต้องกอดเลยครับลูกนี้ แหม่เร่งแน่นอนครับโอมาเซเมตโอ้ไปต่อยโดนศีรษะ โอ้หมัดขวาย้ำๆน่ากลัวครับ
แม่ซ้ายหน้าห้อยเหลือเกินครับทางด้านของกล้าศึก ไปมั่นใจนะครับในสายตาไปโยกหลบต้องระวังนะครับ พลาดดอกแรกดอกสองนี่เขาก็ก้าวให้ลึกขึ้นครับ
แหม่ตอนนี้ครับเดินโอ้โหจะดึงศอกกลับครับยังไม่มีจังหวะโอมาเซเมตพยายามจะปักศอกคืน ไม่กลัวแล้วครับโอมาเซเมตยกนี้เดินหน้าลุยแข่งซ้ายสวยครับกล้าศึก โอ้โหใจสู้ทั้งคู่จะดึงศอกกลับครับถือว่าไม่โดนครับ โอ้โหฟันศอกเต็มหน้าครับ
อ้าวหยุดเลยครับหยุดเลยครับเติมเต็มอีกทีเติมเต็มอีกทีเติมเต็มอีกทีเริ่มจะเอียงเอา
ถึงกับพังงาครับ
ครับ มีปัญหาเหมือนกันครับเจอเข้าไป โอ้ยใต้ตาครับ
บวมแล้วครับ
มีรอยช้ำปริหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้ยเจอหนักๆเข้าไปครับปริแล้วครับปริแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับเลือดครับโอ้โห มีแผลแตกแล้วครับโอมาเซเมต ศอกของทางด้านกล้าศึกคมเหลือเกินสับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
โอ้โห แม่ลากมาจากเมืองหมอแคนเลยครับดอกหลังไม่โดนครับ
โอ้อะไรจะมันขนาดนี้ครับศึกมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ครับโอ้เอา แหม่เสียหลักครับ
ครับใต้ตามีตำหนิแล้วยังไม่เยอะนะครับ เลือดยังไม่ออกมาแค่ซึมๆเอาแต่ว่าอย่าพลาดนะครับพลังกำปั้นใช้ได้ครับโอมา
โอ้โห โอ้โหดูครับฟันเข้าไปครับกล้าศึก
ครับ
เอ้าฟันคืนยังไม่โดนครับ
โอ้โห
แม่เชื่อว่าตอนนี้แพทริกซาน่าแชมป์ใน EP แรกน่าจะนั่งชมอยู่นะครับ
แม่ไปเอาหัวรับนี่อันตรายครับโอมา ต้องบล็อกบังครับโอ้ยดึงไม่ผ่านครับนี่ครับดึงไม่ผ่านเอาศอกหัวรับแม่แกเอาก้มหัวรับศอกเลยครับ
โอ้โห
โอ้โหใจถึงมากเดี๋ยวกลับมาครับ
กลับมาชมกันครับคู่แรกของศึกมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ซีรีส์นะครับ โอ้โหยก2นี่ยังกับสงครามเลยครับ คนละเป๋คนละเซมีให้เห็นกันนะครับยกที่ผ่านมานี่ครับมีตำหนิแล้วครับใต้ตาของโอมาเซเมต
เรื่องแตกเรื่อง หลับเรื่องน็อกเป็นเรื่องธรรมชาติของนักมวยนะครับ ดูภาพช้าซะก่อนครับ เดินสาวเดินเตะโอ้โหพลาดก้านคออีกแล้วครับ นี่เปรี้ยงไปนี่แอนเดอร์ซินมอบนะครับ 10,000 บาทครับ ดูครับ โดนต่อโดนนะครับ คนหนึ่งได้ศอกคนหนึ่งได้แข้งคนหนึ่งได้หมัดนี่ครับศอกครับจังหวะต้องชะงักครับ แล้วไปพยักหน้านะครับด้านของโอมา กล้าศึกจัดเลยครับ จัดเต็มครับโอ้โหศอกดอกนี้เต็มเต็มครับ แม่เหมือนจะมีความสุขครับยิ่งโดนยิ่ง พยักหน้าสู้ครับโอมาจากตุรกี
นี่ครับแล้วโดนเป็นชุดเลยครับ ฟันไม่ถึงนะครับลูกนี้แล้วโดนหมัดขวาครับโอ้โหโลกมันเอียงเลยครับลูกนี้สำหรับกล้าศึกครับ หวิดไปเหมือนกันนะครับต้องรีบผวาเข้ากอดครับ
แม่ลูกเปิดเกมนี่ดีลูกกระทำดีครับแต่ว่าลูกป้องกันในกาดหล่นกาดตกหมดเลยครับ ออกอาวุธไปครับดูครับ เจอสวนมาเหมือนกันครับแต่ว่าท้ายๆก็เอาคืนครับ โอ้ได้ลุ้นเลยครับมวยรอบไทยวัสดุขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกับไทยวัสดุครับ ศูนย์รวมสินค้าบ้านของคนไทยครับครบเรื่องบ้านถูกและดีที่ไทยวัสดุโอ้โหดูครับ จัดไปดอกนี้ครับ ดีว่าอยู่ข้างเชือกนะครับ นี่ครับสะบัดศอกอีกทีหนึ่ง มันเลยครับเปิดหัวคู่แรก นี่64 กิโลกรัมนะครับ อาทิตย์หน้าเราก็มีคู่ชิงแล้วนะครับแฟนๆห้ามพลาดครับทางช่อง8ครับ กดหมายเลข27นะครับติดตามกันดูนะครับเสาร์อาทิตย์ครับเวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เอาละครับไปก็ต่อยก3ครับยกสุดท้ายใครจะได้เข้าไปรอชิงชนะเลิศครับ ก็ถือว่ามีลุ้นด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่ถือว่าร่างกายดีทั้งคู่ครับต่างคนต่างโดนนะครับ ยังไม่มีใครเพียงพล้ำโดนกรรมการนับนะครับ
แหมกาทิ้งบอมเหมือนกันครับทางด้านของกล้าศึก โอมาเซเมตก็สู้เหลือเกินโอ้โหฟันศอกคืนเลยครับ
เอาครับเสี่ยงนะครับโอมาเสี่ยงแล้ว
โอ้โหบัดขวาเต็มๆยังไม่เป็นไรครับยังไม่เป็นไร แม่ทนเหลือเกินครับโอมาเซเมตเจอหมัดไปนี่ยังไม่มีอาการครับ โอ้โหขวาโดนเต็มๆครับดูครับหน้าแงนหน้าหงาย
ครับเปิดหน้าแรกแล้วนะครับไม่มีอะไรจะสูญเสียแล้วครับ กะต่างคนต่างบวกเลยครับวัดดวงเลยครับแบบนี้
ตัดลำตัวครับเปลี่ยนแผนมาบ้างครับโอ้โหแล้วฟันศอก ศอกใช้ได้เลยครับทางด้านของกล้าศึก ว่ายังไงครับโอ้ยพี่หมอทำงานแล้วครับ
โอ้ขยายบาดแผลมากขึ้นนะครับ พี่หมอคณิตครับขึ้นไปดูบาดแผลกดเลือดอ้าวเดินต่อได้ครับถูกใจไปต่อครับ ยังเล็กน้อยครับ แค่นี้สิวๆเอา3 แผล20 กว่าเข็มก็มีมาแล้วครับคนเดียว
โอ้ยังเดินไม่หยุดครับกล้าศึก พยายามจะกดขวาครับ
นี่ครับ ต่อยให้รู้จักเตะให้รู้จักไปเลยครับ นี่คือศาสตร์ของศิลปะแม่ไม้มวยไทย อ้าวบวกอีกทีนึงเอา
โอ้โห แม่โดนเหมือนกันครับกล้าศึกอ้าวขวาคืนเหมือนกันครับ โอ้มันจริงๆครับคู่นี้ใครดีใครอยู่ครับ
นี่ครับ
วงในมา
มันต้องอย่างนี้ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาขนาดแท้ครับแม่ด้านล่างเลซ่านะครับ มาลุ้นน้องร่วมค่ายครับ
เริ่มจะมั่นใจแล้วครับมียักคิ้วหลิวตาหลอกแล้วครับทางด้านของกล้าศึก เบิร์นแข้งซ้าย อย่าหยุดนะครับหยุดได้โดนครับโอ้โหพยายามจ้องเล่นงานลำตัวเลยครับทางด้านของโอมาเซเมต
โอ้โอมาก็ถือว่าใช้ได้ถือว่าดีเลยนะครับนักมวยจากตุรกี จากภูเก็ตสิงห์มวยไทย
ศึกครั้งนี้มีความหมายนะครับใครชนะก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศครับ ในพิกัด64กิโลกรัมโอ้โหแข่งลูกนี้ เริ่มจะปิดเกมแล้วครับทางด้านของกล้าศึก โอมาเซเมตยังไม่ยอมครับ โอ้โหออกอาวุธตลอดครับ
นี่ครับยกสุดท้ายก็ยังเหมือนยกแรกครับ ไม่มีเต้นกัน2 วา 3 ศอกให้เสียอารมณ์ครับ เดินเปิดเข้าหาครับตีเบรกไว้ครับทางด้านของกล้าศึก โอมาขอขวาทีเดียวครับได้ไม่ได้ได้โอ้ยต้องระวังครับต้องระวังครับ ลูกสะบัดแบบนี้เผลอไม่ได้นะครับ
กดขวาอีกทีนึงครับโอ้โหช่วงปลายยก
เอาคืนครับ ต่อยมันจริงๆครับกล้าศึก
แหมดูเหมือนว่าขาดขาดเกินเกินไปหมดแล้วครับตอนนี้โอมาเซเมต หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหนะครับ
<laughs> ตะโกนสุดเสียงเลยครับ
ก็คลายความเครียดนะครับ
ก็คงจะเครียดและก็ดันพอสมควรเลยครับ ก็อย่างว่าครับต่างคนต่างอยากชนะครับ ดูภาพช้าซะก่อนครับใส่กันมันจริงๆครับคู่แรกของมวยรอบไทยวัสดุ
โอ้โหนี่ครับหักศอกไม่โดนนะครับโอมาเซเมตถ้าโดนก็เป็นเรื่องเลยครับ นี่หมัดขวาโดนเต็มๆนะครับแต่ว่ายังไม่มีอาการครับ ขยับเข้าไปโอ้โหศอกลูกนี้ครับ นี่ให้คุณหมอคณิตขึ้นมาดูบาดแผลนะครับแต่ว่ายังไปต่อได้ครับยังไม่ฉกรรจ์ นี่ก็บวกสู้เลยครับโอมาเซเมตครับ เล่นงานลำตัวต้องกอดเหมือนกันครับทางด้านของกล้าศึก ถือว่าเปิดหัวใช้ได้เลยครับวันนี้ครับมวยรอบไทยวัสดุโฟร์แมนทัวร์นาเมนต์ซีรีส์ครับ EP ที่2ครับ64กิโลกรัม
ติดตามครับเดี๋ยวใครจะได้รับการชูมือนะครับขึ้นไปยืนรอชิง ขอบคุณทีมงานครับมืออาชีพครับตัดต่อมุมสวยๆให้แฟนๆได้เห็นกันทางช่อง8 อ่ะพร้อมแล้วกลับไปที่แมทธิวดีนครับเชิญครับ
คู่แรกวันนี้จบลงเรียบร้อยนะครับ ผมผู้ชนะของคู่นี้ฮะก็จะเข้าสู่คู่ชิงชนะเลิศในค่ำคืนนี้ครับ Ladies and gentlemen, the winner of this fight will go through to the final of our four-man tournament this evening. And the winner is the Red Corner, Thailand กล้าศึกเวนามวยไทย ยินดีด้วยนะครับกับผู้ชนะในคู่นี้ครับ ขอบคุณโอมาจากประเทศตุรกีครับ สู้กันสนุกครบ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์